วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายศรัณย์ เจริญสุวรรณ ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ นำเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ นายเอกพล พูลพิพัฒน์ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำรัฐคูเวตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำรัฐคูเวต นายเอกพล พูลพิพัฒน์ เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตมาก่อน นายโวสิทธิ์วรทรัพย์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรสเปน
วิสามัญ เต็มประจำราชอาณาจักร
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำราชอาณาจักรสเปน นายโวสิทธิ์วรทรัพย์ เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลมาก่อน
มาเลเซีย
นางสารดาผู้มาศเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำมาเลเซีย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำมาเลเซีย นางสารดาผู้มาศเคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่ไทย ประจำนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีนมาก่อน นายศิระสว่างศิลป์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำรัฐกาตาร์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำรัฐกาตาร์
กราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำรัฐกาตาร์ นายศิระสว่างศิลป์ เคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูต สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำเครือรัฐออสเตรเลียมาก่อน
เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำ
นายพิชิตบุญสุดเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน
สาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน นายพิชิตบุญสุดเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูต สถานเอกอัครราชทูตไทย ประจำราชอาณาจักรกัมพูชามาก่อน
ทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำ
นายสัทนาเกษมสันต์ ณ อยุธยา เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐเฮเลนิก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐเฮเลนิก นายสัทนาเกษมสันต์ ณ อยุธยา เคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูต สถานเอกอัครราชทูตไทย ประจำราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียมาก่อน
ผู้อำนาจเต็มประจำ
นายฟาบิโอจินดาเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม
ราชอาณาจักรโมร็อกโก
ประจำราชอาณาจักรโมร็อกโก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำราชอาณาจักรโมร็อกโก นายฟาบิโอ จินดา เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่ไทย ประจำนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกามาก่อน
นุโสพล
นายพิษณุโสพล เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐเปรู เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐเปรู นายพิษณุโสพล เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่ไทย ประจำนครชิคาโก สหรัฐอเมริกามาก่อน ในโอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นางสาวศศิฤทธิ์ ตันกุลรัตน์ อธิบดีกรมพิธีการทูตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเข้ารับหน้าที่ จากนั้นพระราชทานพระราชดำรัสแก่เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำต่างประเทศที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่สำคัญในต่างประเทศ
ขออวยพรให้ทุกท่าน จงมี โชค แล้วก็ มีความ สุขมีสติปัญญาในการไปปฏิบัติหน้าที่สำคัญแทนประเทศชาติของเราณต่างประเทศ ในฐานะเอกอัครราชทูต ก็เชื่อว่า จะได้ใช้ความสามารถ ประสบการณ์ประสบการณ์ต่างๆที่จะปฏิบัติหน้าที่ โดยอาศัยความรู้ เกี่ยวกับประเทศไทย ประชาชนชาวไทย เอกลักษณ์ของไทยแล้วก็มีความรู้ตระหนักใน ประเทศ ที่เราจะไปประจำก็จะทำงานได้เหมาะสมถูกต้อง ก็ขอให้โชคดี
ถวายความเคารพ กราบ